นี่ Safia โอเคหรือเปล่า อาการนายดูไม่ดีเลยนะ นายไปพักก่อนจะดีกว่านะ
ทำไมพี่ชายตัวสูงจังเลยอ่ะ
พี่ชายชอบกินขนมปังเหรอฮะ
ทำไมพี่ชายตัวใหญ่จังอ่ะ พวกผมอยากเป็นเหมือนพี่ชายจังเลย
ดูเหมือนว่าเด็กๆจะชอบเธอนะ นี่ Safia นายดีขึ้นแล้วล่ะ เห็นไหมแผลหายหมดแล้ว <laughs> นี่นี่ลองชิมขนมปังที่ฉันทำหน่อยไหมฉันคิดว่ามันน่าจะอร่อยสำหรับนายน่ะ นี่ Safia ฉันมีเรื่องอยากจะบอกนะ